สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official นะจ๊ะสองสามมือแล้วพี่น้องบ่ได้คลิปมือนี้สิบห้าพี่น้อง เบิ่งเหตุการณ์ สิพาพี่น้องเที่ยวตลาดทั้งอำเภอพิบูลรักษ์หรือว่า ทั้งบันแดงของเฮาตลาดนัดมือนี้ตรงกับวันพฤหัส ที่ได้อีหยังไปกินแรง มือแรงก็สิมีการ จัดงานวันเกิดให้น้องปายพี่น้องเบิ่ง บริเวณตลาดรอบๆเดี๋ยวนี้ก็รอทาแม่กับลูกพากันไปห้องน้ำอยู่ยังไม่ทันได้ออกมาอยู่ ไปพี่น้องมานี่เขาในตลาดนะพี่น้องเนาะ เขาด้านนี้
แอดมันขาด
เปียงก็มันขาด
โอ้ ดึงไปดึงมาค่ะ
ไปไปลงทะเบียนก่อน ลงผู้เดียวก็ได้ดอกว่ามาสามคน ต้องวัดกองพี่น้องวัดกอง ครับมาลงเนาะ เที่ยวตลาดบ้านแดงพี่น้อง
ว่านะบอกว่าจะไม่เรียนจะไม่เอา
อืม หน่วยใหญ่หน่วยน้อย หาหน่วยใหญ่ หาหน่วยใหญ่
หาด้วยอ่าอ่าว่ะ
อืมหาหน่วย
ว่าไปเลือก
ว่ามันหน่วยน้อยอยู่หั่น
ไผก็คือกันแต่ว่าของ
เนาะ
ได้พ่อ นี่ถุงเลยไง
ให้ร้านนี้เหรอ
เอาแค่ไม่ร้านเดียวป่ะ มาหากุ้งไปเผานำ
แค่หายตามไป
กุ้งตัวใหญ่
ของน้ำ
ออกนอกเพื่อน
<laughs> กุ้งก็แพงแค่เนี่ย
กุ้งปีใหม่
อย่าเพิ่ง
มาก่อนมา มาก่อนมาก่อน มาก่อน
บาท จะเข้าให้กันตั้งแต่ร้านแรกแล้วไงล่ะ
อืมมีมี มีงวดนี้เราคนหลาย งวดก่อนคนบ่หลายปานนี้เลย
ปีใหม่
อืม
โอ้ยเฮ็ดยังกินเนี่ยจอบ
กุ้งแช่น้ำปลา ย่างรอไปเรื่อยๆพี่น้องหาเบิ่งกับเขาวหาเบิ่งเนื้อไปกินแรงจะได้ยังกิน
ตลอดระยะเวลาในการซื้อขายหลีกเลี่ยงการเดินไปแล้วก็ทานไป ต้องการดื่มน้ำดื่มน้ำแล้วกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ของการมีโรคโควิดของท่านก็แค่เลาะตลาดมาจากหลายพื้นที่แล้วนะคะอย่าลืมดูแลกันด้วย ทำงานมากกว่าก็เร็วกว่านะคะ ฉีดวัคซีนมาแล้ว ถือว่า
นี่
โควิดมาแล้วนะคะก็
นี่เอากล้องหน่อยนี่
ได้นะคะไม่ชะล่าใจนะคะ
มันขึ้นหนาแท้ มันตัวอิ่ม
ไม่ต้องร้อนนะค
หัวใจเท้า
มาตั้งผักพี่น้องหาซื้อผักไปกินน้ำ
ะพ่อค้าแม่ค้าเราเอาของมา คันรถใหญ่ๆเลยนะคะ สามคันรถใหญ่ๆเลยไม่ต้องกลัวของหมดนะคะ ร้านค้าของเรามีมากกว่าหนึ่งร้อยร้านค้านะคะเปิดมามากกว่าสิบปี ท่านไหนที่ยังเหลือสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายในการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะคะร้านไหนที่รับสแกนก็แจ้งลูกค้าได้
นี่เป็นหู
จับเอา
เลยนะคะท่านไหนที่เหลือยังคงเหลือสิทธิ์อยู่ก็แจ้งร้านค้าได้เลย
ตัวนี้ว่ามันเป็นหูลูก
อ๋อ เอาเอาลูกนี่ไม่ต้องเอาลูกนี่
มาด้วยกันหลายท่านส่งตัวแทนลงทะเบียนได้นะคะรถมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องล็อกคอรถนะคะหยิบทรัพย์สินมีค่าของท่านออกมาด้วย
เอาสองลูกพ่อแล้วลูก มันเต็มโลแล้วค่ะ เอาค่ะพอ
ลูกค้าค่ะรอบสองรอบสามแล้วจะเดินเข้าก็ให้เดินเข้าทางเข้านะคะไม่ต้องเดินเข้าทางออก
เออค่ะค่ะค่ะ
ขนาดโลครึ่ง
ขอความร่วมมือด้วยนะคะมันจะได้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะไม่ด้วย ไว้ร้องคาราโอเกะนะคะก็มาขอซื้อได้เลยใช้ได้ทั้งระบบบลูทูธสายแจ็คนะคะหรือว่าแฟลชไดรฟ์ลูกค้าขาทางเข้าด้านนู้นนะคะไปเดินเข้าด้านนู้นจ้ะ ทางเข้าทางออกเดินให้ถูกด้วย อย่าลืมลงทะเบียนกันด้วยนะคะลูกค้าท่านใดที่เพิ่งมาใหม่นะคะ
งวดนี้ปรากฏว่าพี่น้องคนหลายอีหลีเพราะว่างวดก่อนจะจืดมาคนบ่หลายปานนี้พี่น้อง
เราขอเวลาอันมีค่าของท่านสักหนึ่งนาทีนะคะในการลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วจับปากกาเสร็จแล้วก็ล้างมือกันด้วย
ต้อง save เจ้าของอยู่ตลอดพี่น้องใส่แมสอยู่ตลอด
ลูกค้าก็อย่าลืมดูแลความสะอาดกันด้วยนะคะเวลาถือน้ำดื่มถือขนมไปนะคะถ้าหมดแล้วก็ทิ้งขยะลงถุงลงถังนะคะไม่ทิ้งเรี่ยราดนะคะไม่มักง่ายนะคะหน้าหนาวแล้ว
ได้ยังทั้งนี้ หอยเล็บมาอยู่บ่
หอยคันนี้
หึเอาหอยเล็บมาอยู่บ่ หอยยังนี่ขึ้น
หอยลาย
หอยได้บ่เอาไปอยู่บ่เอาอยู่
โอ้เอาหอยนางรม
หอยนางรม
หอยแครงออกจากบาท
หอยแครงหอยเขียวจะหาร้อย
เอาจากหาร้อย
อืม
โลละเท่าไหร่ล่ะ
โลละแปดสิบ
โลละแปดสิบ
อืม น้ำจิ้มเฮ็ดเองกันบ่
อันนี้ร้อยหกสิบอันนี้ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบอันนี้ร้อย
อืมอืมเออเออขึ้นไปไปบ่บ่
อันนี้ปะ อันนี้ปะ
อืมมันไงไง
จ้าจ้า
ยางเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องหาเลาะเบิ่ง
เออสามลูก ไปรถไปรถทางแม่แล้วไปทอดเด้อ
ไปซื้อเกือบอยู่
อ๋อซื้อเกือบ
อืม
เอาของไปไว้กันบ่
ไป ไปซื้อ
เอาว่าไปอีหยัง จะไปซื้อต่อกันเขาบ่ไป เพราะว่ามันหนักก็เอาไปไว้
บาทมาบาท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  เอาใส่แมสใส่แมส หัดข้อบ่ได้ต้องใส่ต้องใส่ คนหลายคนหลายใส่แมสเด้อ
ไปนี่มาใส่ บ่ได้มันบ่หัดดอก
คนหลายลูกคนหลายป้องกัน
บ่หัดดอกแค่นี้ยังยันยานอีก โอ้ย ว่าถามไปเนาะ
ยังก็
แม่แม่ฮักไผกว่าพ่อตาลูก
อืม
โอ้ฮักบักฝ่ายหลายก็ลูก
อืม ซื้อบักนาวไว้นะเถ่าบักนาวซื้อบักนาวไว้นะ
นี่ บ่บ่
นี่บักพริกอันนี้บักพริกอันนี้ก็ซื้อน้ำแม่พริกนี่ พริกอันกะเลียงนี่เขาเอิ้นพริกกะเลียงนี่
ทำใจบ่ทั่วท้อง
เอาอยู่บ่กุ้ง
กุ้งนี่ใส่
กุ้งไปเผา
เดี๋ยว กินไง ค่อยซื้อค่อยซื้อ
น้องดึงออกก็น้องต้องได้อยู่ข้างนอกรอนะคะ
คือเดี๋ยวนี้
หรือว่ารอที่จุดคัดกรองก็ได้นะคะ
เรียกอาหารทะเลพี่น้องเอาไปย่าง
ทางเราต้องขออนุญาตด้วยเด็กค่อนข้าง
ว่าสิเป็นกุ้งว่าสิเป็นปลาหมึก
มีความเสี่ยงสูงเลยนะคะแต่ถ้าน้องสามารถสวมได้ก็ขอแมสฟรีได้นะคะเรามีบริการแจกฟรีนะคะ ใช่ไหมจ๊ะ อ่ะพบแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะ ลูกค้าทางเข้าทางออกช่วยดูให้ชัดเจนด้วยนะคะเข้าหนึ่งช่องออกอีกหนึ่งช่องนะคะขอความร่วมมือไม่มุดไม่ลอดไม่ข้ามนะคะ
ครับ
อย่าลืมนะคะผู้ปกครองท่านไหนที่พาบุตรหลานของท่านมานะคะฝากดูแลน้องด้วยให้น้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะเด็กค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงเลยพ่อแม่พี่น้องจากต่างจังหวัดก็กลับบ้านกันมาเยอะนะคะเดินผ่านไปผ่านมาเยอะนะคะ
แต่อันนี้ก็บ่มีเกิบนะเห็นบ่
ไปพี่น้องย่างบ่ได้หาเบิ่งเกิบก่อน เกิบบ่งามใส่เกิบอาบน้ำก่อน โอ้ย เต็มตีนเต็มตีนเต็มมือพี่น้อง ไปเบิ่งดูหาเบิ่งเกิบไปใส่อาบน้ำ
ของเด็กน้อยน้ำกินเลยเอาไว้ใส่
ของเด็กน้อยใส่อีกคือมีหลายคู่แล้ว
ของผู้ใหญ่ก็มีหลายคู่เลยล่ะ
อืมอืมอืมเปิดแขน
มันเกิดใส่อาบน้ำได้นะ
จะไปถามหาเกือบแต่เด็กหน่อยอยู่ตลอดเลย
แบบแบบนี้ดิ ใส่อาบน้ำได้ดิเนาะ หืม เนี่ย
ไปอยู่กำลังตอก
ไม่ใช่เอาแบบนี้ เป็นผ้า
เลือกเลยค่ะ เป็นขามันไปอาบน้ำมันก็เปียก ฮะ นี่นะแอดด้าอีหยังก็ได้
แม่
ใช่
แม่แอดด้านะแม่
เนี่ย นี่บ่
แม่ลูกใส่ได้บ่
งูจากแอดด้าเนาะ
แม่ แม่
บ่บ่
ได้ลูกลองใส่บ้างบ่
เออ
นี่บ่
เออนี่ล่ะแอดด้ามันไปอาบน้ำได้
เบอร์เก้าตัวนี้
คู่อื่น คู่สีอื่นนี่แบบคู่สีนี้ ก็เบอร์เดียวกันที่ไงก็เก่า
หามันเกิบกัน ก็เบอร์เก้า
ของมันบ่ เบอร์ใด
เบอร์เจ็ด
เบอร์หยังก่อนนะ
เบอร์เจ็ด
เบอร์นี้ได้บ่เบอร์หก
อืม บ่ได้บ่ได้เบอร์หกบ่ได้
เอาได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งตัวมันสีใจอยู่
ใส่เบอร์เจ็ด
ซื้อไว้แม่แม่เพื่อลูกไง แม่ แม่ ซื้อไว้แม่เพื่อลูกไง
เอามาลองเบิ่งบ่บ่
อืมเอาได้อยู่ดอกเบอร์นี้แหละ
พอดีเนาะ
อืม อ่ะพี่น้อง ปิดคลิปไว้สักนี้จังพบพ้อกันคลิปต่อไปสิเป็นคลิปนั้นพี่น้องถ้าเขาติดตามชมด้วยพี่น้องเด้อถือว่ามื้อนี้ ให้การ ให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นการย่างเลาะตลาดทั้ง บันแดงด้วยพี่บุญรักเนาะพี่น้องเนาะ ได้เวลาค่ำแล้วเดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปสิเป็นคลิปนั้นพี่น้องถ้าเขาติดตามชมทางช่องใหญ่จืนลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเอาไว้สมี คลิปนี้ สวัสดีค่ะ